เรายังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าข้างในเป็นสีอะไร
มีสีเหลืองมีสีฟ้ามีสีน้ำเงินกับมีสีแดง
นี่ โอ้โห งั้นต่อไปหม่าม้าสบายแล้วนะเนี่ย ช่อแฮเป็นคนประกอบของให้ เลี้ยงรถทำไงคะ
ปิดไม่ออก
อ๋อ ปิดไม่เข้าสิ ปิดไม่ออกคืออะไรลูก เลี้ยงรถไว้ใช่ไหมอ่ะแล้วค่อยๆประกอบ
อ่านู่
นู่นเลยเหรอบ้านอยู่ไหนไปเลยบรึ้นแง้นแง้นแง้นได้เปล่า เครื่องบินนี่แง้นแง้นแง้นได้ไหม วิวโห ช่อคามดูการเอาเครื่องขึ้นของช่อแฮสิ
ใช่ใช่คิส Please subscribe and press the bell icon. สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมา review เครื่องบินนะคะ นี่เลยค่ะ
นี่เลยค่ะ
อันนี้เหมือนเป็นรถคุณหมอพยาบาลเลยนะคะ
โล
ต้องให้ดูอีกข้างค่ะ นี่นะคะ
นี่นะ
โอ
อันนี้เขาก็บอกว่ามันมีปุ่มกดด้วยค่ะ
้
ตรงนี้เลยอะค่ะ
ฮะ อะไรเหรอลูก
ปุ่ม
บน
ปุ่มกดเหรอแล้วเครื่องจะเปิดอะคะ
กดอะ เปิดแน่นอนรีบแกะกันเถอะค่ะ
เหรอคะ
เออ
ว้าวมันเจ๋งมันมี
ใช่อยากได้สีเหลืองอะค่ะ
เดี๋ยวนะมันมีรถอะไรอ๋อเรายังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าข้างในเป็นสีอะไร
มี สีเหลืองมีสีฟ้ามีสีน้ำเงินกับมีสีแดง
แฮความเจ๋งคือแต่ละสีอะ
แกะ
แต่ละสีของข้างในไม่เหมือนกันอะถ้าเป็นสีแดงมันจะเป็นเครื่องบินพารถดับเพลิงนี่ไงใช่ไหมลูกพารถกระเช้าพาอะไรไปดับเพลิงใช่ไหมถ้าเกิดว่าได้สีน้ำเงินมันจะเป็นรถตำรวจอ๋อแล้วถ้าได้สี
เหลืองก็จะเป็นที่ขุด
อันนี้เป็นเป็นกู้ภัยสีชมพูเหรอแล้วสีเหลืองจะเป็นหมาแกะได้เลยหมาแกะได้เลยถ้าสีเหลืองจะเป็นอะไรนะอันนี้เรียกว่ารถอะไรนะลูกเอ่อก่อสร้างใช่ไหมคะ เปิดเปิดคนนี้ตื่นเต้นกับการเปิดเครื่องบินตลอดเวลา เปิดเลยครับ
นี่ค่ะได้แล้วค่ะนี่
โอเคค่ะ
มันอยู่ทางด้วยนี่
เดี๋ยวน้องจะทำติ๊กเกอร์มันติดมือแล้วมันจะไม่สวยเปล่ามันจะยับยับเปล่า
มาจ้า
ไหนอ่ะนี่ไงต้องใส่ถ่านข้างล่างด้วยเดี๋ยวมาม่าไปดูให้ว่าใส่ถ่านอะไร
อืม ต้องการเครื่องบินไม่งั้นฉันไม่ประกอบให้นะประกอบอีก
เดี๋ยวนะใส่ถ่านอะไรมาแอบดูก่อนนะถ่านบ้านเราพอหรือเปล่าเหอะ
จบก่อน
ตอบก่อประกอบต่อไม่ใช่กอบต่อ ผวนได้เว้ยพูดไม่ได้แต่ผวนได้อะช่อแฮแกะออกมาเลยค่ะ มีรถมาให้กี่คันคะลูก
โอ้ยสี่คัน
สี่คันเหรอคะหนึ่งสองสาม นี่รถตำรวจน่ารักมากเลยอะคันนี้ช่อคามหยิบคันสีดำให้หมาหน่อยนะครับเอามาหน่อยครับ
ไม่
เราจะไปจะประกอบเป็น
ครับหยิบคันสีดำ
ไม่
ให้ไปหยิบคันสีดำออกมานึกว่าหนูเหรอ
ประกอบได้แล้ว
เก่งมาก ประกอบให้เสร็จก่อนค่อยดีใจขนาดนั้นก็ได้จ้ะที่รัก ว้าว ช่อค่ะ มันค่อยเหมือนเครื่องบินหน่อยเห็นไหมมันมีปีกแล้ว นี่นี่นี่อันนี้รถควบคุมผู้ต้องขัง
ใช่
นี่ อันนี้รถตำรวจเหรอ ว้าว มันเท่อะสีขาวอ่ะ อันนี้เป็นอีกคันหนึ่ง อันนี้แบบจี๊บจี๊บไงไม่รู้เล็กๆน่ารักมาก อันนี้คันที่เป็นรถเก๋งนะ นี่มีอะไรอันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย
ก็ที่หมามันชอบฉี่ เครื่องแม็กซ์ค่ะ
อันนี้เหรอคะ แล้วมันคืออะไรลูก
ไม่รู้จักเหมือนกัน
ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่แฮเรียกว่าก็ที่หมามันชอบฉี่ มันคือไอหัว หัวถังหัวที่จะมาต่อสายดับเพลิงอะลูก
มาไม่ประกอบตรงไหนอะไม่เข้าใจอะ
ไม่เข้าใจเหรอ มันเป็นชิ้นส่วนตรงหางลูก นี่ไง นี่ค่ะ ไอ้เล็กๆอ่ะ มันจะประกอบประกอบตรงหางกล่องไปอยู่ไหน
พยายามจะมา
ลูกดูกล่องนี่ไง ลูกดูกล่องเห็นไหม มันขาดชิ้นส่วนไหน ชิ้นส่วนนี้กับชิ้นส่วนตรงหางเห็นไหม โอเคไหม เออ ชิ้นส่วนนั้นอะไว้ข้างบน ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นหางนี่ไอ้เล็กๆนี่อันนี้
มาจากเกาหลีเหรอคะมา
มาจากเกาหลีเลยเหรอ โอ้ ภาษาอะไรเนี่ย เอิม จีนมั้ง จีนนี่ ไม่ใช่เกาหลีอ่ะ เนี่ยค่ะ แล้วหนูก็ดูสิคะว่ามันจะต้องใส่ข้างนี้มั้ง
ใช่
อันนี้ของข้างนี้นะ อันนี้ของข้างนี้นะ อ่ะ ประกอบกันเข้าไป เก่งมากเด็กๆ นี่ โอ้โห งั้นต่อไปอะมาสบายแล้วนะเนี่ย ช่อแฮเป็นคนประกอบของให้ช่อคามเล่นได้
ให้อากูประกอบ
อ้าว ไม่ใช่ ข้างหน้ามันก็ปล่อยรถได้ด้วยนะลูก มันปล่อยรถได้สองทาง ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยค่ะ มาดูโฆษณามาว่าอย่างนั้นนะ นี่ เสร็จยัง เสร็จยัง ลำนี้เลยนะ ที่เราได้นะ ลำสีฟ้า เป็นรถ เอ้ย เครื่องบินตำรวจ ไม่ใช่รถ เครื่องบินขนรถ แล้วหนูเตาะเตาะปากเรียกแฮเหรอลูก แฮไม่ใช่หมาลูก
หรอ
อ๋อ เอาเราเราใส่ถ่านเลยช่อแฮขา น้องเอาถ่านมาให้แล้วลูก แกะใส่ถ่านเลยค่ะ เดี๋ยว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 ที่รักที่รัก เดี๋ยวนะ อ๋อ หนูเรียงเรียงรถเข้าไปเหรอคะ
ใช่
ทำยังไงคะ เรียงรถทำไงคะ
ปิดไม่ออก
อ๋อ ปิดไม่เข้าสิ ปิดไม่ออกคืออะไรลูก เรียงรถไว้ใช่ไหมอ่ะ แล้วค่อยๆประกอบ มันกึ๊บไหมลูก อ่า
โอเคแบบ
ได้แล้วค่ะ นี้ช่อคามกำลังทดลองเล่นนะครับ แล้วก็ยังบ่นเรื่องว่ามันไม่ยอมวิ่ง มันวิ่งไหมครับลูก
ไม่ได้พี่
ไม่ได้วิ่งเหรอครับ ไม่ใช่คันนั้นนี่ครับ เครื่องบินนะครับ แล้วมัน มัน มันทำไมไม่วิ่งครับ เรากดผิดปะครับ
เออโกนี่
อ่ะกดให้ฟังสิลูกอืมมันร้องเพลงให้ฟังกับมันไม่วิ่งเหรอคะ
วี
วิ่งป่ะวิ่งต้องเป็นยังไงถ้าวิ่งได้จะเป็นยังไงครับ
เออวี
วิ่งเป็นไงครับลูกอธิบายหน่อยครับ วิ่งคืออะไรครับ วิ่งคืออย่างนั้นเหรอโอ้โห เอียงมางั้นเลยเหรอลูก วิ่งคืออย่างนี้เหรอครับอ๋อ
เก้า
วิ่งเป็นยังไงนะ
นี่
หรอ อ๋อวิ่งคืออย่างนี้เอออ๋อชนหมามาเนาะ
หนู
หรออ่ะแล้วครับปุ่มอื่นล่ะครับ โอ้ ปุ่มอื่นล่ะครับ ว้าว ขึ้นเครื่องบินนะ มามันจะพังเพราะงี้อะไรลูกวะพังเพราะงี้อะไรลูกวะ ถ้าเกิดเราไปถึง
วิว
ไปถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ
วิว
เราจะปล่อยรถลงครับรถคุณตำรวจจะต้องลงแล้วครับปล่อยไปยังไงครับ เอารถคุณตำรวจมาเอารถคุณตำรวจออกจากเครื่องบินทำไงครับเปิดโชว์สิครับเปิดโชว์หน่อยครับ เออ
นี่
นี่เว้ยเห็นไหมนี่ขับเครื่องบินแรงไปหน่อยนี่รถคว่ำหมดเลยในเนี้ยรถคว่ำเกลื่อนเลยลูก ไหนไหนไหนกดต่อสิกดต่อเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะรถหายไปไหนคันลูก รถไปอยู่ข้างหน้าเครื่องคันหนึ่ง
ดูนี่
โอเคเดี๋ยวรถต้องเตรียมพร้อมปฏิบัติการไปคว่ำหน้าคว่ำหลังอยู่ข้างหน้านะ เออรถต้องเตรียมพร้อมปฏิบัติการนะเดี๋ยวกด เราเราต้องเปิดตรงนี้ตรงไหนลูกเปิดตรงไหน
ดูนี่
เปิดตรงนี้เหรอยังกดโกลงไปไม่ได้เลยเพราะว่ายังไม่ได้เปิดท้ายเครื่องเห็นไหม ท้ายเครื่องยังไม่ได้เปิดลูกเปิดท้ายเครื่องหน่อยนี่ตะกี้มาม้าติดติ๊กเกอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะแล้วก็ติดที่ปุ่มนี้แล้วก็ตรงนี้อย่างเท่เลย
นี่นี่
เนื้อส่วนช่อคามติดติ๊กเกอร์ตรงนี้จ้ะงงมากเลยจ้ะ
ฮ่าฮ่า
คือเอาติ๊กเกอร์ป้ายทีนี้ ป้ายคำเตือนมาติดหน้ารถเออไอ้หน้าเครื่องบินเท่ๆเลยจ้ะ นี่นี่เห็นไหมเปิดทางนี้ก่อน แล้วค่อยปล่อยรถลงมา วิวเฮ้ยทำไมรถมันตีลังกาลงมาเนี่ย ปล่อยลงมาเลยปล่อยลงมาเลย
วิว
วิ ว ขออีกคันครับ
วิ
วิ
ว
ว
อีอี
ไม่มีคันไหนลงมาแบบสภาพดีเลย นี่เห็นไหมกดโกแล้วมันก็จะลง
วิว
เออเอาเรียงหน่อยแล้วก็กดกดปุ่มโกก่อนกดปุ่มโกก่อนลูกเพราะว่ายังไม่ได้เอียงแอบเห็นไหมพื้นจะเอียง วิวไปยัง อืมกดครั้งเดียวพอปุ่มอ่ะถูกต้องแต่ว่ายังไม่มีคันไหนลงสมบูรณ์เลยเนาะเราปล่อยโหดมาก รถคว่ำหมดทุกคันเลยรถคุณตำรวจอ่ะ ถ้ากดปุ่มโกก็มีเสียงด้วยใช่ไหมครับ อ่า
มาแก้ว
อ้าว เปิดอย่างนี้ลูก นี่มีเสียงด้วยพอตอนเปิดก็มีเสียงรับกลับด้วยนะ
กลับ
อะไรนะครับ
กลับ
กลับ โอเค พากลับเลย กลับบ้าน กลับบ้านเลยลูก พาคุณตำรวจทั้งหลายกลับบ้านเลยครับ
เก็บ
ฮะ นิ้วติดเหรอ นึกว่านิ้วติดครับ พาคุณทั้งหลาย เอ้ย คุณตำรวจทั้งหลายกลับบ้านเลยลูก กลับทางไหนครับ
กับนู่น
นู่นเลยเหรอ บ้านอยู่ไหนไปเลย บรึ้น แง้นแง้นแง้นได้เปล่า เครื่องบินนี่แง้นแง้นแง้นได้ไหม
อ้าว คืนแล้วนะ
อ้าว
เอาใหม่ รถคงล้มหมดเลยค่ะ
เป็นไงคะ สภาพรถข้างในคะ
เออในรถนี่มันล้มเละเทะเลยค่ะ
ลมเละเทะเลยเหรอคะ
ใช่ว่าบินแรงเกินไปนะคะ มันอยู่เฉยๆไม่เป็นนะคะ
<laughs> มันไม่มีที่ล็อกเหรอคะในนี้
ไม่มีค่ะ
งั้นรถชนกันหมดเลยนะคะในนี้
คนตายเต็มรถเลย
<laughs> ไม่หักลงเป็นอย่างนี้เลย อ๋อ อ๋อ มันไม่ได้ล็อก ขอโทษ หนูรู้เรื่องออกมาไม่รู้เรื่อง เออ มันต้องล็อก อ้าว ข้างหลังมันต้องล็อกด้วยดิ ถ้างั้นน่ะ ถึงว่าทำไมรถของเราที่แท้ทำผิดเล่นผิดมา สามสี่ รอบแล้ว ถึงว่ารถทำไมมันลงมาอย่างนั้น อ๋อ เพราะมันไม่ได้ล็อก อ่ะ ดีนะแฮทำเป็น อ่ะ ทีนี้มันจะไม่ รถมันจะลงมาเท่ๆแล้วลูก เด่นมาเลย หนึ่ง สอง อ๋อ ช่อแฮต้องกดปุ่มโกด้วย สมมุติรถอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ช่อคามกด หนึ่ง สอง อ้าว เฮ้ย ยังไม่ได้กดลูก เอาใหม่ หนึ่ง สอง นี่ไง รู้แล้วทำไมเราทำผิดมาตลอดเลยนี่นา
แล้วเวลากดปุ่มโกเสร็จก็ทำแบบนี้
ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ กดปุ่มโกใหม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอวางรถก่อนนะลูก
เพราะว่าฉันเป็นคนกดฉันไม่มีวัน
เดี๋ยวนะ อ้าว วางโก วิว เห็นไหม ที่แท้ทำผิดตลอดเลย ถึงว่าทำไมรถล้มระเนระนาด ไม่ได้ล็อก เอาเลยลูก พร้อมยัง ไปข้างไหนเนี่ย มาม่าจะถ่ายให้ ไปสองข้างพร้อมกันเลยเหรอคะ
หนึ่งสองสาม
อ้าว คันนี้คาอยู่ข้างหน้า อ้าว ไม่ล็อกแล้วข้างหน้า ข้างหน้าหลุด ซ่อมก่อน ซ่อมก่อน ซ่อมหน้าเครื่องก่อนลูก เห็นไหม มันไม่ล็อก อ้าว พร้อม หนึ่ง ว้าว มาแล้ว คันนี้ล่วงมาแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ต้องปิดก่อน
ยังไม่ได้โกเลยลูก แป๊บนึงลูก
ต้องปิดก่อน
โอเค
โอป้า
ตั้งตั้งไว้ พร้อม
โอ้ ว้า
อ้าว ว้าว ไหลมาเองว้า
นี่มันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ว ไม่ได้กดปุ่มโกนะ โกไหม วัน ทู
ว้า
ว้าว มีช่อค่ะ เร็ว วิว ถ่ายไปถึงหัวช่อยแฮ โอ้ย
แจ็คกี้
วิว โห ช่อคามดูการเอาเครื่องขึ้นของช่อแฮสิ ขอพักแล้ว เพราะว่าบ้านนี้เล่นโหดมาก วางเบาๆ วิว วิว ว้า
ใช่ใช่คิด
Please subscribe and press the bell icon.